ตอนนี้ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วครับผม จะไปกำแพงเพชร ติดตั้งแต่6 โมงละ ตอนนี้4 ทุ่มแล้วยังไม่ไปไหนเลย บางใหญ่บางใหญ่ ผ่านไป4 ชั่วโมง <laughs> ยังอยู่ที่เดิม เป็นไงบ้างครับผม คุณนาย เป็นไงบ้าง
ง่วง
ง่วงนอน
อยากนอนตลอด
<laughs> 4 ชั่วโมงแล้วไม่ไปไหนเลย นี่รถเยอะจริง
สวัสดีพี่น้องป่องปายสุขุสุคน นี่เป็น
ใกล้หลุดยังเนี่ย น่าจะติดอยู่หน้าบิ๊กซีนี่แหละ
ถึงสะพานกระติดถึงสะพาน
ติด ติดอยู่ช่วงหน้าบิ๊กซีบางใหญ่นะ รถเข้าออกเยอะ
มันอ่านว่าอีเกีย อีเกียอยู่ว่านานภาษาอังกฤษ
ไหนอ่ะ
อยู่นะ
อ๋อ
อีเกียอยู่
แม่นหรอมั้ง <laughs> อีเกียบางใหญ่ปะ
แม่ก็แล้วไป
กล้องถ่ายไม่ได้ถ่ายไม่เห็น มันไกลเกิน ทางนี้ก็ก่อสร้างอะไรเนี่ยรถไฟฟ้าเหรอ น่าจะรถไฟฟ้าเนาะ
อืม
รถไฟฟ้าแหละ รถติดรถติด ไม่รู้ว่าจะวิ่งได้ถึงไหนเนี่ยนี่ก็4 ทุ่มละ ไปกำแพงเพชร ต้องรีบไปลงของเลย จะฝืนวิ่งให้ได้ไกลที่สุด น้ำก็ยังไม่ได้อาบ <laughs> 4 ทุ่มแล้ว เนี่ยมันติดอะไรเนี่ย เขาจะเบี่ยงออกมาทางนี้เนาะ ไปครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมกันต่อ ปูนปูน เรื่องติดตรงนี้เนี่ย ข้างหน้ามีอะไรเนี่ยตรงเนี้ย เปิดไฟผ่าหมากก่อน ใช่ป่ะ ทาง
แม่นเบี่ยง
ด้านขวาเนี่ย เนี่ยมันมีรถหกล้อจอด
โลกร้อนสีเดียวซ้ายอ้นสองซ้าย กับหวงบ่ไหว บางงานบางงาน
ใช่ไหม นั่นรถเสีย รถปูนเบี่ยงซ้ายแล้ว
เสียหรือมันต่ำกัน
น่าจะ
ถ่ายรถ สีหรือเปล่า
ชนกันละมั้งเนี่ย รอข่อยน้ำแน่ โอ้เจ็บขามาแล้วน่ะ
รัฐบาลจะยอมเจ้าอยู่ว่าพญปูนรัฐบาลบ่ยอมแม่น่ะมันเบียดไปเลยนั่น เขาก็ว่ายอมคือกัน
เห็นฟักก็ไม่ยอม ไปกันหมดแล้ว
ยอมกันแน่
โยกหัวไปเลย หรือจะให้เราช่วยโยก
อย่าเปล่าบ่ยอม พอใส่แสบเฮา
เขาไม่ยอมนะ เนี่ย รถเสียเนี่ย หรือชนกันเนี่ย โอ้ชนกันเบียดกับรถเก๋ง เบียดกันกับรถเก๋ง
ตัดเก่งไปก่อน
เดี๋ยวนะมีรถคันหนึ่ง
เก่งไปก่อนให้เก่งไปก่อน ในคันนั้นมันยอมอยู่ ในคันนี้ไปก่อนนี่
นี่ไงกี่คันนะเนี่ย เอากี่คันอะเอาคันเดียว
คันเดียว
คันเดียว
มันจะพอรถมันติด
ข้างหน้าก็ติดอีก อันนี้น่าจะเพิ่งจะชนกัน
อ้าวคันแดงนี่คือจะมาแซงเข้ามาคันนี้
เออกันเนี่ยเพิ่งจะชนกันกันจังหวะ เพิ่งจะชนกันใหม่ๆ ไปเราก็เข้าเลนกลางเหมือนเดิม
คันแดงมันขี่เทียบเข้ามาบางได้ได สิฮักแซวเงียบมากเลยมันสั่นเขา
เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่ สุดยอดรถติด
กินยังอยู่
<laughs> ถ่ายบรรยากาศรถติดให้ดู <laughs>
อุ้ยไฟมาโบกรถได้จักหน้อย
จะเข้า5 ชั่วโมงแล้วเนี่ย จะ5 ทุ่มละ <laughs> จะหลุดกี่ทุ่มเนี่ย5 ทุ่มกว่าแหละ นะดูทรง
พอนอนกันเลยมัน นอน
นี่เวลา 4:28 แล้ว อยู่ตรงนี้ตั้งแต่6 โมงเย็น วันนี้รถเยอะจัง
ยุคน้ำมันไข่
ยกน้ำมันแพง
อันนี้ไปนิด
ดีเซลจะ35 บาทนะ <laughs> แต่ก็ยังเดินทางกันเหมือนเดิม
น้ำมันทิ้งเนี่ยนะแห้งๆมันก็ยังเดินทางคือเก่าเลย
แพงมากๆ
อีหนูมาอยู่ตรงกลางระหว่างรถใหญ่มันไม่ปลอดภัยนะลูก อีหนูต้องหลบนะ ระวังตูดพังดิ
นั่นเหมือนคำเมื่อกี้อะ
ระหว่างกลางรถใหญ่มันบ่ปลอดภัยเลย มันจะเอา
เหลืออีกนิดเดียวเองนะจะหลุดแล้วนะ ดู GPS อะ อิจฉาฝั่งนู้นเลยอ่ะวิ่งลุบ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 กันเลย <laughs> ฝั่งเราเนี่ยโอ้โห เข้าชั่วโมงที่5แล้วอ่ะ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ
นอนหน่อย
นอนนอนนอน นอนไหน
นอนหน่อยนอนหน่อย
คลิปนี้มาถ่ายรถติดให้ดูนะ ปกติมันไม่เคยติดขนาดนี้อะ แป๊บเดียวก็หลุด นี่เล่นเข้าไป5 ชั่วโมงนะจะ5 ชั่วโมงครบแล้ว ยังไม่หลุดเลย ขาก็ปวด โอ้มาใส่โอ้อันตรายนะมุดมาได้ ระหว่างรถใหญ่เนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียว ใกล้จะหลุดแล้ว ง่วงนอนแล้วเนี่ย ได้เวลานอนแล้ว <laughs> วิ่งไปหน่อยนึงก็จะไปหาที่จอดนอนละ ดึกขนาดนี้ยังติดอีกนะ
อืม ใกล้รุดแล้วนี่
เขาไม่หลับไม่นอนกันเนี่ย
มันก็ยังนอนคือกันล่ะนะมันบ่นอนเสีย
<laughs> แต่ไม่ถึงสักทีใช่ไหม
อืม
กลับไม่ถึงบ้านสักทีติดอยู่ได้ คันนี้น่ารักเลยกระปอน้อย <laughs> น่ารักดีคันเล็กๆ กระปอน้อย โหไม่เคยติดอะไรขนาดนี้มาก่อน น่าจะติดตรงก่อสร้างด้วยแหละ
อืม
เบี่ยงเบียดซ้ายเบียดขวาเข้า ทางนู้นก็จะเบี่ยงเข้ามานี่ ทางนี้ก็จะเบี่ยงออกไปนู่น เข้าหมู่บ้าน นี่มีกระป๋อหน่อย น่ารักดิ <laughs> คันเล็กๆ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไปไปไป ไปสิหนู นี่ ฝั่งนู้นโล่งเลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละ ถ่ายรถติดให้ดู <laughs> ไม่รู้ว่าจะหลุดตอนไหน โอเคครับผม บ๊ายบาย